สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดูนะผม สิ่งที่จะมาแน่ๆหลังเกมอัปเดตนะฮะ ก็คือเกมจะเปิดบ่าย3โมงนะผม ก็คือเปลี่ยนเวลาแล้วนะฮะ จะปิดตั้งแต่9โมงเช้าจนถึงบ่าย3นะครับผม โอเค วันนี้ก็จะพามาดูครับผม สิ่งที่จะมาหลังเกมอัปเดตนะ มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะผม อันแรกครับผม เป็นซาปอโลครับผม ฉลองครบรอบของซาปอโลนะฮะ อันนี้ก็จะแจก3 Club Selection นะผม นักเตะ feature 3 คนของซาปอโลนะ ก็จะเข้าในกล่องจดหมายเลยนะผม กล่องของขวัญเลยอันนี้นะฮะ ก็จะได้ในวันที่ 21 ก็คือวันนี้นะครับผม อันนี้อันแรกนะของฟรี 3 อย่างของซาปอโลก็คือนักเตะ feature นะฮะ แล้วก็อัปเดต eFootball Point นะผมนะ อัปเดตการแลก eFootball Point นะ ก็จะมีชุดแข่งนะผม ในวันที่ 21 นี้ก็คือวันนี้ก็จะมีชุดแข่งของซาปอโลในปี 2005 นะครับผม เป็นชุดของ 2005 มาให้เราแลกกันนะครับผม แล้วก็ในวันที่ 25 ครับผม วันจันทร์นะฮะ ในวันจันทร์ก็จะมี feature เข้ามาให้เราแลก 2 ทีมก็คืออาร์เซนอลกับแมนยูนะ ส่วนใครที่จะเข้ามาเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะผม ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่จะเข้ามาแน่ๆของอาร์เซนอลกับแมนยูนะ ที่ใช้ eFootball Point แลกในวันจันทร์นี้นะครับผม feature ก็ต่างหากนะ Club Selection ของแมนยูอาร์เซนอลก็ต่างหาก อันนี้ก็ต่างหากนะผม อันนี้เป็นการใช้ eFootball Point แลกนะผม แล้วก็ Iconic Moment ของเรอัลมาดริดครับผม คนแรกก็จะเป็นคาซิยาสนะฮะ แล้วก็เบคแฮมมาแล้วตบมือ โอเค <laughs> นะผม แล้วก็กูตีนะผม โอ้แต่ในนี้แม่งเบคแฮมสุด ต้องลาเบคแฮมว่ะ ลาเบคแฮมว่ะนะผม <laughs> ก็จะมี Fan Choice ของฝรั่งเศสด้วยนะครับผมที่จะมาในวันนี้นะฮะ ก็นำทัพโดยเนย์มาร์จูเนียร์นะครับผม มาวันนี้นะครับผม คือวันนี้เนี่ยมีให้เปิดเยอะมากครับผม 3 แพ็คใหญ่ๆเลยนะ ก็คือมี Fan Choice แล้วก็มีอันนึงครับผม Player of the Week ของ Worldwide อันนี้นำทัพโดยใครวะ ใครวะ <laughs> อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน เทียโก้อะไรอย่างเงี้ยนะผม Player of the Week ก็มา Iconic Moment ก็มา แล้วก็ Fan Choice ก็มา 3 แพ็คใหญ่ๆ ใช้ทองเปิดทั้งนั้นนะ <laughs> ใช้ทองเปิดทั้งนั้นเลยนะผม โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะ มี 3 แพ็คให้เปิด แล้วก็มีอัปเดต eFootball Point เข้ามานะผม ก็จะเป็นมีชุดแข่งเข้ามาวันนี้ แล้วก็ feature Arsenal Man U ก็จะมาวันจันทร์นะผมสำหรับให้เราแลกใน eFootball Point นะผม แล้วก็แจก3 Club Selection ของซาปอโลประมาณนี้นะผม โอเค เบคแฮมเบคแฮมนะผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็มี Matchday ครับผมที่จะมาพรุ่งนี้ฮะ อาจจะเป็น400 ทองแล้วก็800 eFootball Point นะฮะ แต่ก็ไม่แน่อาจจะอยู่แค่200 ทองแล้วก็ 400 eFootball Point นะครับผม ส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.